สำนักงานศาลปกครองมีหน้าที่ความรับผิดชอบในงานธุรการของศาลปกครอง ปฏิบัติการเกี่ยวกับคดีตามคำสั่งของศาลปกครอง การบังคับให้เป็นไปตามคำบังคับของศาลปกครอง การเผยแพร่คำพิพากษาคำสั่งของศาล และปฏิบัติการอื่นตามที่กฎหมายกำหนด สำนักงานศาลปกครองและศาลปกครอง ได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาให้บริการแก่ประชาชน ซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกที่ประชาชนสามารถยื่นคำฟ้อง ดำเนินกระบวนพิจารณาคดี ตลอดจนศาลมีคำพิพากษาคำสั่งจนคดีถึงที่สุด โดยที่ประชาชนไม่ต้องเดินทางมาที่ศาล ซึ่งเป็นความสะดวก เป็นการประหยัด ลดต้นทุนทางเอกสารและค่าใช้จ่ายอื่น นอกจากนี้ในขั้นตอนของการดำเนินกระบวนพิจารณา ประชาชนสามารถใช้บริการทางระบบห้องไต่สวน ห้องพิจารณาคดีอิเล็กทรอนิกส์ หรือสามารถขอคำปรึกษาออนไลน์ โดยไม่ต้องเดินทางมาที่ศาล ซึ่งเป็นการเพิ่มความสะดวกและก็ประหยัดค่าใช้จ่าย ในระยะต่อไปของการพัฒนาการให้บริการดิจิทัลภาครัฐของศาลปกครองและสำนักงานศาลปกครอง เรามุ่งเน้นยกระดับเทคโนโลยี และบริการให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในยุคดิจิทัล เพื่อให้ศาลปกครอง สำนักงานศาลปกครอง เป็นองค์กรที่ทันสมัย และตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงทางสังคม โดยมีเป้าหมายนำนวัตกรรม และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่น เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI มาสนับสนุนการให้บริการประชาชน และการทำงานในกระบวนพิจารณาคดี รวมถึงการสร้างความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลให้มีมาตรฐานสูงสุด เพื่อสร้างความเชื่อมั่น สร้างความศรัทธาให้แก่ประชาชนที่จะมีต่อการให้บริการของศาลปกครองและสำนักงานศาลปกครอง ศาลปกครองและสำนักงานศาลปกครอง ได้รับรางวัลรัฐบาลดิจิทัลถึง 2 ปีติดต่อกัน ตั้งแต่ปี 2566 ถึง 2567 ซึ่งเป็นรางวัลที่แสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันของบุคลากรในการพัฒนาและยกระดับการให้บริการ ในส่วนของความสำเร็จครั้งนี้ เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความร่วมมือร่วมใจ และยังเป็นแรงผลักดันที่สำคัญที่จะทำให้เราพัฒนากระบวนพิจารณาคดี การให้บริการประชาชนในทางดิจิทัล เพื่อให้มีความสำเร็จลุล่วง เป็นที่ภาคภูมิใจในโอกาสหน้ายิ่งขึ้นสืบไป